สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำตัว Grow Controller Mini นะครับ ตัวนี้มีประโยชน์ในการช่วยปรับแต่ง ปุ๋ยแล้วก็ค่า pH นะครับสำหรับการปลูกต้นไม้ในระบบไฮโดรโปนิกหรือว่าการปลูกในระบบ Pre-Foul นะครับผม เดี๋ยวของจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องแลบนะครับ นี้เราอยู่กันหน้าเซต Grow Controller Mini นะครับ อันนี้เป็นเซต demo นะครับ ตั้งโชว์อยู่ที่แลบของเรานะครับผม อันนี้ทำงานร่วมกับ ชั้นเพาะ seed นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเซต fertilizer กันนะครับ ตั้งค่า EC แล้วก็ pH นะครับ ให้อยู่ใน set point ที่เราต้องการครับผม ตอนนี้ค่าปัจจุบันนะครับ EC อยู่ที่ 1.25 นะครับ pH อยู่ที่ 8.4 นะครับ เราอยากได้ ค่าใหม่นะครับ ก็คือ ไปที่ fertilizer ครับ อันนี้ก็จะดูได้ว่าเราตั้งค่า set point ของ fertilizer เป็นเท่าไหร่นะครับ นี้คือผมอยากได้ EC คือ 1.4 นะครับ แล้วก็ pH คือ 6.4 นะครับ อันนี้ระยะเวลานะครับ ดูได้จาก fertilizer pump time นะครับ ก็คือการหมุนของปั๊มจ่ายปุ๋ยครับ แล้วก็ delay time ก็คือ ระยะเวลาการรอนะครับ ว่าครั้งถัดไปที่จะเติมปุ๋ยต้องรอกี่นาทีนะครับ อันนี้ผมอยากตั้งใหม่นะครับ เพราะว่าค่าตอนนี้มันทำให้ ไม่ได้ค่าที่ต้องการนะครับ ก็เซตได้โดยการกดไปเลยนะครับ ก็จะมีการตั้งค่า EC นะครับ pH นะครับ ก็จิ้มไปที่ EC ก่อนครับ ผมอยากได้ค่า 1.4 นะครับ ที่ผมต้องการ แต่ผมอยากเปลี่ยนเวลาโดสปั๊มใหม่นะครับ เป็น หน่วยเป็นวินาทีนะครับ ผมอยากได้เป็น 60 วินาทีครับ แล้วก็ปั๊ม B 60 วิเหมือนกันครับ ก็คืออัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะครับ ระยะเวลาการรอก็คือ 300 sec pH ก็ 300 เหมือนกัน ผม อยากเปลี่ยนใหม่เป็น 240 ครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วค่าที่เราต้องการแล้วนะครับ อย่าลืมกดเซฟด้วยนะครับผม แล้วก็ในขั้นถัดไปนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้ว อยากให้มันปรับอัตโนมัติก็มาที่ Control ครับ แล้วก็เปิดให้เป็น auto ให้หมดครับ ซึ่งปัจจุบันเป็น auto อยู่แล้วนะครับผม อันนี้ ตัว controller จะรอก่อนนะครับ เรา ถึงจะสั่งปั๊มทำงานนะครับ ตามระยะเวลาที่เรา ต้องการครับผม
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างแดชบอร์ดกันนะครับ
ตัว dashboard ของ Grow Controller Mini นะครับ อันนี้ก็จะโชว์ว่า เราเซตอะไรไปบ้างครับผม มีค่า EC pH ปัจจุบันนะครับ ค่า set point ปัจจุบันที่เราตั้งไว้นะครับ อุณหภูมิน้ำ อุณหภูมิ ห้องความชื้นห้องนะครับ แล้วก็สถานะปัจจุบันกำลังทำอะไรอยู่นะครับ สามารถดูได้เป็นกราฟได้เลยนะครับผม แล้วก็กราฟอุณหภูมิ กราฟความชื้นนะครับ สถานะการทำงานของปั๊มต่างๆนะครับ LED เปิดปิดไหม state ต่างๆนะครับ แล้วก็มี ดูโหมดการตั้งค่า ปั๊มลดสารอาหารได้ด้วยนะครับผม แล้วตัวนี้ยังรองรับการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification นะครับ เราสามารถไป add Line ไปขอ Line Token แล้วมาใส่ เพื่อทำการแจ้งเตือนสถานะต่างๆ ผ่าน Line Notification ได้นะครับ เดี๋ยวใน section ถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะไปสอนวิธีการออก Line Token นะครับ ขอบคุณครับ